โอ้นะคะ โอ้ยนะคะ ดูนะคะแม่แม่มีใบแดงๆนะคะพริกแดงๆแจกทีมงานด้วยนะคะ นี่ โอ้ <laughs> มีให้พริกแดงนะคะ ให้พริกแดงพี่ขวัญบุญชูแม่ขวัญอ้อยน้องไผ่ขอบคุณค่ะนะคะ น้องไผ่ก็ได้กับเขาด้วยนะคะแม่แม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ซื้อเฮกติกเขา
เห็นข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะคำหมื่นมีแม่พระนะคะ มาเยี่ยมถึงที่เลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขับรถมอไซค์มาจากขอนแก่นนะคะแม่แม่นะคะ
คุณแม่มารอดเพราะว่าตอนนั้น
คุณแม่มารอดนะคะ
นั่นแหละลูกหลาน
วันนั้นควันโต้งเอ่ยชื่อผิดนะคะ วันนี้คุณแม่เลยอยากมารอดจริง ๆ นะคะแม่แม่
ตัวเป็น
คุณแม่บอกว่าอยากเจอตัวเป็นๆนะคะ <laughs> คุณแม่เพนนะคะ
จับกะสิวุ่นวาย
นั่นไง นี่ไงควันโต้งนี่ไงนี่ไง โอ้ยมีซองให้คำหมื่นต่างหากด้วยนะคะ พี่ควานบุญชูพาคุณแม่รอด โอ้ยทำไมเก็บซองเร็วจังเลยรู้ด้วย ข้างในมีอะไรนะคำหมื่นนะคะ
นี้ก่อนเนาะโอ้ย
แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะแม่แม่ๆมีน้อยมีมากอย่าคิดแบบนั้นนะคะ แค่มาหาลูกๆเองลูกๆเองก็ดีใจสุดๆแล้วนะคะ
นี่ให้ยายได้เป็นแสนเด้อ
เออ ให้คุณแม่นะคะ
คำหมื่นเด้อคำหมื่น
ได้กินข้าวเหนียวนะคะ
นี่หลีโอ้ย
มาตั้งนอกกันเดี๋ยวผมใส่มันมาอยู่ตั้งเดินเดินมันเดินยังไงมาพี่เอาให้เอามือเอานี่
นี่นะคะรถคู่ใจของคุณแม่ขับมาแต่ไกลเลยนะคะแม่แม่ๆเพื่อที่จะมาหาคำหมื่นนะคะ จะมารอดตัวเป็นๆทุกครั้งรอดแต่ผ่านออนไลน์วันนี้นะคะ มารอดแบบตัวเป็นๆเลยนะคะ พี่ควันบุญชู
เอาว่าแต่ใส่จานติ
บอจ้ะ
เอาบ่ยากเนาะ
นะคะอ่ะคุณแม่นั่งอธิษฐานนะคะคุณอภิพาคุณแม่อธิษฐานขอพรควันพี่ควันบุญชูนะคะ
สาธุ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 จะพอประกำแม่ประจำกระดาษมาได้คุณแม่ปฏิบัติของสร้างได้มาได้ให้อยู่ดีมีแห้งความเก็บบ่ได้ความไข่บ่มีให้มาทุกข์ให้มาโศกให้มาโรคมาภัยเมื่อจีเดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าไปได้เพิ่นส่งหมานลำรวยคำคุณมันต้นได้รวยแล้วก็รวยอีกเด้อสาธุพญาคำมือหลายบัน
ถอยมามือถอย
คำมือ
คำหมื่นถอยก่อน
โอ้ยพี่พี่พี่คำมือพี่มากินมาแก้วแล้ว
ของไทยในจากไอ้ตอนมันไทยตักทานในเรื่องของแม่ครับอีกประมาณ10เป็นสร้างที่งามอีหลีเนาะ
นะคะ
เอาไปคนอ่อนเขานั่งก่อนนะมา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 
รู้สึกว่าหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ เพราะว่ามีของกินนะคะแม่แม่ นะคะ นะคะ
สะอาดเขาเป็นคนสะอาด เขาเป็นคนสะอาดเนาะ
ล้างแล้วล้างอีกนะคะ ถ้ามีของกินนะคะแม่แม่นี่นะคะ มันเผาที่เป็นคะแนนจากแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่ได้เมตตาในระหว่างที่เราเดินทางนะคะแม่แม่ คุณแม่ท่านบอกว่ามามอไซค์ไม่ได้มีอะไรมาฝากเลย มีแต่ข้าวเหนียว แม่ขอโทษขออภัยด้วยนะที่ไม่มีของมาฝากนะคะ แม่แม่พูดอย่างนี้น้องน้องภัยบอกว่าโอ้ยแค่มาหา มา เห็นตัวจริงคำหมื่นเราเองก็ดีใจแล้วนะคะแม่แม่อย่าคิดแบบนั้นนะคะ คนเรานะคะแม่แม่ไม่มีใครหรอกไม่อยากรวยเนาะแม่แม่ทุกคนก็อยากรวยกันหมดนั่นแหละนะคะแม่แม่ อย่าคิดแบบนั้นกับลูกๆนะคะ มีมาแบบไม่มีอะไรมาก็ได้นะคะแม่แม่ มาได้หมดเลยนะคะ ดูอ้วนกินเร็วมากเลย หิวหิว <laughs> มันเผานะคะแม่แม่เป็นอาหารที่คำหมื่นชอบนะคะแม่แม่กับแคนตาลูปนะคะแคนตาลูปเราจะให้ทานช่วงเย็นนะคะ ให้เราทำความสะอาดล้างก่อนนะคะ ช่วงเย็นนะคะ คุณแม่ท่านมาเพื่อที่จะมาลอดท้องคำหมื่นนะคะแม่แม่ ป่าพี่ควันบุญชูพา นะคะ
จับท้องไหนว่าเป็นหนังนะแม่เด้อบัดนี้พุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระปางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว ไปสามรอบครับสามรอบ พุทโธพุทธังจันจัดออกไปเสนามณฑลจะเขามาใกล้ที่เป็นสิ่งที่ดีแม่คนเป็นอะไรความไข่วันนี้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพกิเลสจังไรสิ่งบริปัดเป้าออกไปให้มีสุขมีเมียในบัดนี้น้องได้เห็นเห็นแม่ขอพรแต่สิ่งดีๆเด้อบัดนี้ นะมะปะทะนะโมพุทธายะเด้อให้ดวงเฮงตลอดปีดวงดีตลอดไปเด้อคุณแม่เด้อบัดนี้หลับ
สามรอบแล้วนะคะ
โชคลาภมั่งมาค้าขายก้าวหน้าเงินทองในมาสุขภาพอุดมสมบูรณ์ครับ
บอกเพิ่นแน่เด้อบอกแม่คำมื่นเด้อแม่เพ็ญแม่คำมื่นแม่เพ็ญเด้อ
แม่เพนนะคะแม่แม่นะคะ คุณแม่เพนท่านดีใจแล้วนะคะแม่แม่ที่ได้มาเจอคำหมื่นนะคะ นี่นะคะ จับได้สัมผัสได้นะคะแม่แม่คุณแม่ท่านเก่งมากเลย คุณแม่บอกว่าอายุ 70ขับมอไซค์มาตั้งไกลน่ะ น้องไพอยากอายเลยนะคะแม่แม่ เก่งมากเลยนะคะ คำหมื่นบอกขอบคุณนะคะ ขอบคุณเข้ามาเมตตานะคะแม่แม่คุณแม่บอกว่าอยู่ในเมืองขอนแก่นนะคะแม่แม่ นะคะ ดูนะคะ ขนาดขับมอไซค์ยังมีของมาฝากอ้วนนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะอ้วนบอก โอ้นะคะ จะไม่ให้คำหมื่นของเราอ้วนได้ยังไงเนาะแม่แม่ก็มีแม่แม่เมตตาแบบนี้ไงนะคะ วันที่ไม่มานะคะ ก็มีแม่พระมาเมตตา
มีแต่คำลืนกอดวันนี้โอ้ยดีใจได้กอดแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าเคยเห็นแต่ผ่านหน้าจอเห็นแต่คนอื่นกอดนะคะ
พอดีมือบ่
เดี๋ยวแม่ใส่เบิ่ง
บ่แหวนที่ว่าแหวนที่คุณแม่สั่ง
ใส่ได้ไหมอ่ะ
แม่ว่าพอดีนิ้วอ่ะใช่หรือเปล่า
ถ้าไม่พอดีให้คุณแม่ใหม่เลย <laughs>
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะได้
นะคะ
เฮาไอ้ ตั้งแต่ได้แหวนไปเฮาเว้าหมู่ฟังอยู่เฮาได้เลขเล่าเฮาก็ลงไอ้200-300เฮาได้ฮอด2,000ก็ได้กำไรพันกว่าก็โอเคเนาะ
คุณแม่บอกว่าตั้งแต่ทำพิธีลอดท้องช้างผ่านออนไลน์นะคะแม่แม่คุณแม่ก็พอได้ค่าขนมนะคะ เลขลาวนะคะแม่แม่ได้โชคได้หมานนะคะแม่แม่แต่ก่อนน่ะไม่เคยถูกเลยนะคะแม่แม่ตั้งแต่คุณแม่มาทำพิธี ลอดท้องคำหมื่นนะคะ ผ่านออนไลน์นะคะแม่แม่ผ่านไลฟ์สดของเรานะคะ ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ที่รักและเมตตาคำหมื่นนะคะ
คำหมื่นเอาลูกอ่ะโอเคโอ้ยกินเป็นแสบเนาะ
ดีใจนะคะแม่แม่มาหาคำหมื่นจนเจอนะคะแม่แม่ มาไกลมากเลยขับมอไซค์ด้วยนะคะแม่แม่คุณแม่บอกว่าไม่อยากรบกวนลูกๆนะคะ คุณแม่อยากมาเองนะคะ จะได้อยู่ดูคำหมื่นนะคะ นะคะ
คุณแม่อายุจักปีหรอคุณแม่
70
คุณแม่บอกว่า70แล้ว
26 กุมภาพันธ์นี่แม่70
โอ้26 กุมภานี่70แข็งแรงมากเลยนะคะ
แม่สี่ขาแล้ว
นั่นนี่
แม่ดูแลเจ้าของออกกำลังกายแล้วก็สวดมนต์
คุณแม่ดูแลตัวเองดีมากเลย
มาได้บัดนี้มาเบิ่งซีรีส์ของคำหมื่น
<laughs> แต่ก่อนเข้าวัดฟังธรรมนะคะแม่แม่ๆทุกวันนี้นะคะ มาดูเจอ้วนของเรานะคะแม่แม่ๆคำหมื่นบอกขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแม่แม่ๆขอบคุณจริง ๆนะคะ นะคะอ้วนบอกว่าแม่แม่ๆจ๋าในรถคำหมื่นน่ะ มีผลไม้เยอะเลยหอมมากเลยนะคะ นะคะ
คำหมื่นเอ้ยบัดนี้ขอแสนเด้อบัดนี้เด้อได้
เออ คุณแม่บอกว่าได้ คะแนนหลักหมื่นแล้วต่อไปก็ขอให้โชคหมานหลักแสนหลักล้านก็แล้วกันเนาะแม่แม่ๆดูนะคะ จับรถแล้วจับรถอีก บอกพี่ควันบุญชูมันยังเหลืออีกนะพี่ควันบุญชูอยู่บนรถมันยังเหลืออีกนะคะรอกินตอนเย็นขมื่นนะคะ ดูดูนะคะแม่แม่ๆ พูดไม่ได้แต่สามารถบอกเราได้นะคะ ว่าผลไม้บนรถเหลืออีก พี่ควันบุญชู ถอยถอยนะคะ ในรถมีนะดูนะคะ
เอาแอปเปิลมาที่ซื้อมื้อเช้านี่มาแม่ซื้อ100เอามาล้างให้คำหมื่นแม่ลูก
โอ้
เก็บไว้ในแม่ผมเก็บไว้
แล้วแล้วไป
ผม
นะคะ
เก็บแล้วแล้วไปเอาโคบ่ยิ้มติเนี่ย
กินได้ตลอด
กินยังไงก็ไม่อิ่ม ไม่ไปไหนนะคะ ไม่ไปไหนจากรถรู้นะคะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะ นี่นะคะ ก็ขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยนะคะ
ให้แล้วลูก
คุณแม่บอกว่าขอให้หมานๆขอให้ได้คะแนนเยอะๆ ได้ไปใช้หนี้บัวตองนะคะ <laughs> ขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ <laughs> คุณแม่ขับซิ่งนะ นะคะ คำหมื่นมาบอกคุณแม่ก่อนอย่าห่วงกินว่ะมาบอกแม่แม่ก่อน มาบอกคุณแม่หน่อยคุณแม่มาตั้งไกลนะคะ บอกคุณแม่เดินทางปลอดภัยนะคะ ดูนะคะอาจารย์สวยๆอาจารย์สวยๆหน่อยอาจารย์สวยๆจ้าสวยๆโอ้ยขอบคุณแล้ว ขอรอหน่อยคุณแม่มันหมานมันหมานหวยออกไหมนั่น โอ้นะคะ โอ้ยนะคะ ดูนะคะแม่แม่มีใบแดงๆนะคะพริกแดงๆแจกทีมงานด้วยนะคะ นี่โอ้ <laughs> มีให้พริกแดงนะคะ ให้พริกแดงพี่ขวัญบุญชูแม่ขวัญอ้อยน้องไผ่ขอบคุณค่ะนะคะ น้องไผ่ก็ได้กับเขาด้วยนะคะแม่แม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่พระของเรามาโปรดจริง ๆนะคะ ดูคำหมื่นล่ะในของคำหมื่นคำหมื่นได้แล้วคำหมื่นได้แล้ว แม่บอกว่าให้เก็บไว้ใช้ด้วยนะคะนี่นะคะ ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งขอบคุณร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่ากับที่ท่านได้รักและเมตตาลูกๆนะคะ ดีใจนะคะแม่แม่ดีใจที่สุดนะคะ นะคะ
ลูกสาว
นะคะ ก็ขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ on tour ในหมู่บ้านนะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนะคะ